มันอยู่เขาค้อใช่ไหม ตรงนี้เขาเรียกอะไร
เขาค้อไงเอ้ยไปรษณีย์
ไปรษณีย์ ไปรษณีย์เขาค้อ เนี่ยหมอกนะฮะหมอก <coughs> สวยครับสวยงามมากครับผม
ฮัลโหล
เนี่ยฮะหมอก
ตื่นยัง นี่
ปึ๊บ
ตื่นยัง เห็นยัง
นี่เขาเรียกว่าทะเลหมอกเขาค้อนะครับ
ขาวๆนี่คือทะเลหมอกหมดเลย
นี่คือทะเลหมอกเขาค้อนะฮะ
เออ
สวยงามมาก
พ่อไอที่มันเป็นหมอกก็คือทะเลเหรอ
ใช่ครับเขาเรียกทะเลหมอกลูกทะเลหมอกทะเลหมอก
นี่ ทำไมหมีงี่เง่าอ่ะ
สวยงามมากสวยงามมาก
รีสอร์ทข้างล่างอะโดนทะเลหมอกหมดเลย จำมันน่าจะหมดน่าจะมาที่แบบ
พาสาวๆมาเที่ยวทะเลหมอกเนี่ยฮะสาวๆ
มัน5,000
<coughs> พาสาวๆเที่ยวทะเลหมอก
มีสระน้ำด้วย น่ะเห็นไหม
เออมีอ่างกุชชี่ให้ด้วยน่ะ
โอ้น่ามีอ่างกุชชี่ให้ด้วย ทำไมไม่ไปแบบ